ไม่ค่ะวันนี้มาบวงสรวงละคร
ใช่ค่ะวันนี้ก็
ท้องฟ้าพรมน้ำมนต์เราเลยวันนี้
เออ
บวงสรวงละครเรื่องฮักหลาย My Lady ค่ะก็ได้ร่วมงานกับพี่เติ้ลตะวันเป็นเรื่องที่สองแล้ว เรื่องแรกก็เป็นนางร้ายเรื่องนี้ก็ฮักหลาย My Lady
ก็อยาก
ร้ายขนาดไหนคะฝ้ายขาเรื่องนี้
เป็นร้าย comedy ค่ะร้ายแบบลูกสาวผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่กลัวใครเพราะว่าข้อค่อนข้างที่จะใหญ่ครับท้องถิ่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทำอะไรก็ทำไม่สนใจใคร
อ่า แน่นอนนะว่าอีสาน
อะไรนะคะ
พูดอีสานด้วย
ใช่ค่ะเรื่องนี้พูดอีสานทั้งเรื่องค่ะ
เออ
เป็นแนว comedy เลยสำหรับฝ้ายนะคะ
เออ
แต่งตัวแซ่บแบบนี้เลยไหมคะ
แต่งตัวแซ่บกว่านี้ค่ะเปิดมากกว่านี้บางทีกางเกงขาสั้นปาดไหล่
จริงเหรอ อ๋อ
กางเกงสีเขียวเสื้อสีส้มอะไรอย่างเงี้ยต่างหูสีชมพู
เออ
ก็มีค่ะ
เพื่อ อ่าเพื่ออะไรมันใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเราด้วยเลยไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
ใกล้เคียงกับชีวิตจริงของเราด้วยคือสวยแซ่บเซ็กซี่อยู่แล้วไหม
ถ้าในเรื่องค่อนข้างจะต่างจากชีวิตจริงตรงที่
เออ
เรายังหา เรายังหาจุดโฟกัสเจอแต่ว่าในเรื่องคือเราแบบไม่พอใจอะไรเราก็ เหวี่ยงเลย
อืม เบี่ยงเลย
เอาแต่ใจเลยเป็น
เอาแต่ใจเลย
เออ
จริงมันมีความท้าทายมากน้อยแค่ไหนครับพี่ใช่
จริงๆเรื่องนี้มันต้องเล่นเป็น comedy แบบจัดๆมันก็เลยแบบ
อืม
ฝ้ายไม่เคยเล่นเป็นแบบ comedy แบบจ๋าๆขนาดนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ท้าทายดีอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พี่ๆหลายๆคนช่วยด้วยก็เลยรู้สึกว่าการที่เล่นแล้วให้มันตลกเนี่ยมันยากมากสำหรับฝ้าย
เออ
จริงๆ
พูดอีสานเราพูดได้ไหมคะอีสาน
พูดได้ค่ะพูดได้ค่ะ
จริงไม่ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมการพูดอีสาน
ไม่การพูดอีสานไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับฝ้ายค่ะ
อ่ะสักนิดนึง sample เชิญชวนเชิญชมอะไรก็ได้ฝากละคร
ก็ ฝากแฟนๆด้วยค่ะติดตามชมเรื่องฮักหลาย
อีสาน
My Lady เด้อก็เต็มที่สุผู้สุคนก็ เต็มที่อีหลีเต็มที่คักๆล่ะค่ะ
เอออ่ะแล้วก็บอกว่าปีนี้งานรุมมากค่ะทั้งพรีเซนเตอร์ละครโฆษณาธุรกิจก็คือเป็นปีทองของเรา
จ้า มันปังมาก
ก็ทำงานเยอะค่ะทำงานเยอะทำงานเยอะเราก็เลยแบบ บวกกับกระแส แอล จี บี ที คิว ด้วยก็เลยช่วงนี้ก็มีงานมีพรีเซนเตอร์มีอะไรเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนัก
อืม
เห็นว่ามีโฆษณาไปถึงจีนเลยเหรอคะ
เมืองจีนติดต่อมา
ใช่ค่ะก็ถ่ายไปแล้วเป็นยาสีฟันค่ะยาสีฟัน
ไปดิวเดาอะไรกับทางจีนมาได้อะไรยังไงครับ
อันนี้ ต้องถามผู้จัดการแล้วค่ะเพราะว่า
ถามผู้จัดการค่ะ
<laughs> ผู้จัดการเป็นคนดีลค่ะ
เออ เออ
เรียกว่าเป็นงาน go inter สำหรับเราเลยไหมคะ
ถ้างาน go inter เลยไหมอันนี้เป็นแบบเหมือนการถ่ายแบบ
อืม
ถ่ายโฆษณามากกว่าค่ะเป็นถ่ายโฆษณามากกว่าแต่ถ้าแบบอย่างที่ผ่านมาฝ้ายก็เคยร่วมงานกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใน
เออ
part ที่เป็นแบบพรีเซนเตอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ใช่งานแรกค่ะ
เรียกว่างาน
จริงๆเรา
go inter เข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
มีเรื่อยๆว่า
ถ้าถ้างานต่างประเทศก็มีมาเรื่อยๆค่ะมีมาเรื่อย
จริงๆเราเราปังขนาดนี้คือเราแบบเสริมมูอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่
มูมู
ๆมูไหมเหรอคะ อื ผู้จัดการเป็นคนมูค่ะผู้จัดการเป็นคนมูอยู่ๆก็มูว่าแบบไปบนอะไรมาแต่ว่าหนูต้องไปแก้อย่างเงี้ยคือแบบ
<laughs>
เออ
เอ้า อย่างเงี้ยก็ก็มีค่ะก็มีแต่ว่าแต่ถ้าสำหรับฝ้ายเลยฝ้าย เชื่อว่าการที่ให้ได้มาแล้วการให้ต่อมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
อืม
แต่ในส่วนของละครเองก็คือไลฟ์แล้วไลฟ์อีกจะไม่เปลี่ยนจากการเล่นไลฟ์ไปเล่นดีบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ดีกว่าค่ะว่าผู้ใหญ่อยากให้เล่นบทบาทไหนมากกว่าหรือว่าอันไหนที่เหมาะกับเราอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็รับหมดเรียกได้ว่ารับหมด
ก็รับหมดค่ะรับหมดรับหมด
เออ อ่ะ
อ่ะ
ไปค่ะ
อ่ะล่าสุดเห็นบอกว่าโดน direct มาสนั่นไอจีมากสำหรับ
เออใช่เธอ
ผู้ชมผู้ชายต่างๆที่เขาชอบส่งของลับมาให้เราดูมันคือยังไงฝ้าย
หนูก็ไม่เข้าใจนะเอาดีๆ ส่งมาทำไมหนูไม่ได้อยากดูอ่ะแบบ น่ารังเกียจอ่ะจะอ้วกน่ารำคาญอยากด่ากลับเหมือนกันแต่แบบไม่เอาไม่อยากยุ่ง
เออ
คือคือเรารับมือยังไงพี่ฝ้าย
ก็แค่ไม่อ่านไม่ยุ่งไม่ไม่ตอบโต้ไม่อะไรก็คือก็แค่บล็อกไปแล้วก็จบ
ที่จริงถ้ามันคุกคามอะไรหนักเยอะขนาดไหนครับ
ก็ ส่งมาแบบ
ทุกวันวันละเยอะ
ติดติดกันนะคะติดติดกันหลายๆภาพแต่ดีที่ว่ามันแค่เป็นภาพมันยังไม่เป็นวิดีโอ
อืม
แค่เห็นก็จะแบบ
ก็มีทั้งภาพทั้งเสียงเลย
หงุดหงิดแล้ว
ทั้งภาพทั้งเสียงมีเป็นคลิปด้วยไหมคะ
ไม่มีไม่มีเป็นคลิปค่ะแต่มีเป็นภาพ
เออ
แบบทั้ง ทั้งใส่ หรือไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกบางคนก็กล้าเปิดหน้ามาให้เราดูด้วยว่าเขาคือใครชื่ออะไร
อืม
ใช่เปิดหน้ามาด้วย
อืม
อืม
เรียกว่าความสวยความแซ่บเป็นเหตุไหมคะ
ตามผม
พูดถึงแล้วหงุดหงิดเลยอะแบบ
อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่าแบบเออถ้าไม่สบายก็ไปหาหมอไม่ต้องมารบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาแบบนี้มันมันน่าเบื่อมันน่ารำคาญ
คือเรามองว่าก็ถูกแบบโดนคุกคามอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมครับพี่ฝ้ายถึงขั้นนั้นเลย
มันถือว่าเป็นการคุกคาม
เออ
มันก็มันมันก็เป็นมันก็ทำให้อารมณ์เราไม่ปกติอะแบบ
ทางหนึ่งเลยไหม
เออ
เห็นแล้วมันก็แบบ มีมีโมโหมีอะไรอย่างเงี้ยแบบมันจะส่งมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แค่พูดยังน่าไปแล้ว
เออคิดคิดเห็นคิดเห็นยังไงบ้างกับการแบบ social harassment แบบนี้ที่ไม่ใช่แค่เราที่โดนแต่คนในวงการหลายคนก็โดนเหมือนกัน
หลายคนโดนคนเออ
แบบส่งรูปมาให้เราดูหรือว่าส่งข้อความที่แบบเชิงลามกอนาจาร
เอาจริงๆถ้าถ้าไปตอบโต้มันมันก็จะแบบ ยิ่งไปใหญ่อะไฟว่าแต่ถ้าไม่ตอบโต้มันก็มีมาอีก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คือจริงๆฝ้ายก็อยากปล่อยผ่านอะแต่ถ้ามันหนักเข้าหนักเข้าก็คงก็คงต้องใช้แบบเรื่องของกฎหมายแล้วกัน
เออ
พี่ฝ้ายอย่างอันนี้ก็คือเจอในโซเชียลแล้วอย่างชีวิตจริงเนี่ยเราเคยแบบเจอพวก
คือเรามีคิด
stalker ที่แบบติดตามเรา
เออพวกตามพวกอะไรอย่างนี้ไหม
ยังยังยังไม่เคยค่ะยังไม่
จ้องมองอะไรอย่างนี้ไหม
เออ
เคยยังไม่ในชีวิตจริงยังไม่เคยมีแบบนั้น
จริงๆเรากังวลไหมพี่กังวลไหมกลัวจะมีไหมเพราะว่ามันก็คุกคามจากโซเชียลแล้วชีวิตจริงจะมี
มันต้อง
ไม่ได้กังวลค่ะเพราะว่าบางทีแบบฝ้ายไปไหนมาไหนเงี้ยก็ไม่ได้ไปคนเดียวแล้วก็ไปไหนมาไหนก็อยู่แต่ที่ที่มีคนแบบที่แจ้งอ่ะ
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่ได้กลัวตรงนั้น
ไปจะแจ้งความหรืออะไรดำเนินไว้ก่อนไหมว่าเออ
ก็มีคุยกับผู้จัดการเหมือนกันค่ะว่าถ้ามันหนักเข้ากว่านี้ก็คงจะแบบใช้เรื่องของกฎหมายละกัน
อืม
เพราะว่ามันมันน่ารำคาญจริงๆ
ตอนนี้เราได้รวบรวมข้อมูลบ้างหรือยัง
อืม
ก็มีค่ะมีก็แคปแล้วก็ส่งให้แต่ว่าถ้าสำหรับฝ้ายเองฝ้ายก็เลยบล็อกไปแต่ว่าเหมือนแคปหลักฐานส่งให้ผู้จัดการก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่สบายใจถ้าถ้าแบบ ลบไปเลยอะไรเงี้ยเผื่อเกิดอะไรขึ้นกับเรา
อืม อืม
ถ้าหนักจริงก็ยอมเนาะมิสสอนอเจอกับฉันแน่
ใช่ก็มีสอนอมันมันเกินไปแล้วบางทีแบบ บางทีไม่รู้จะเรียกร้องความสนใจหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะฝ้ายไม่รู้เลย
อ่ะฉะนั้นอยากฝากถึงไหมแก๊งผู้ชายที่แบบชอบ
เออพวกที่แบบ
เออ
ส่งแบบ
คุกคาม
ฝากบอกหน่อย
ให้เราอะไรเงี้ย
เราพวกโรคจิต
ไม่ใช่แค่เราแต่เพื่อนๆดาราคนอื่นๆในวงการ
เออ
เออ
ก็
ด้วย
โดนกันเยอะเลย
อย่าไปทำแบบนี้กับใครเพราะว่าถึงเวลาแล้วก็ ไม่มีปัญญาที่จะมาจ่ายค่าชดใช้ค่าเสียหายอะไรให้เขาก็อย่าไปทำดีกว่าตัวเองเดือดร้อนครอบครัวเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าไม่มีจิตสำนึกหรืออะไรที่มีกับตัวเองก็ช่วยมีจิตสำนึก กับครอบครัวของตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณป้าอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
ถ่ายรูปนะ
ครับ